ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับใน พื้นที่บริเวณ อำเภอปางมะผ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเกิดพี่น้องจริงๆแล้วมันเกิดมานาน เพราะว่าพื้นที่แถบนั้นทางฝ่ายไทยทหารไทยรัฐบาลไทยเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการปักปันแบ่งเขตแดนที่ชัดเจนว่าอย่างนั้น พอพูดประเด็นนี้ขึ้นมาปุ๊บ ทางฝากฝั่งของว้าแดงเนี่ยนะครับเขาก็ทำอย่างนี้เลยหวาน เพราะฉะนั้นคำพูดพวกนี้นะครับอันนี้ไม่อยากให้ ทางทหารไทยทางกองทัพภาคที่สามหรือว่ารัฐบาลไทยพูดคำว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนหรือว่ามันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการ ปักปันแบ่งเขตแดนที่ชัดเจนเนี่ยมันเหมือนกับว่า เปิดช่องให้โจรเข้าบ้านพี่น้องนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคำพูดเหล่านี้ไม่อยากให้พูดถึงแม้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรแต่ว่าอย่าพูด นะครับเมื่อท่านพูดไปในลักษณะนี้ก็ทำให้ กองกำลังต่างชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเขมรใช่ไหมนะครับก็เคลื่อนกำลังเข้ามาเขาบอกว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนเขาก็สามารถขยับเข้ามาได้เออแต่ว่าไทยเนี่ยไม่กล้าขยับเข้าไปหาเขาแต่เขาเนี่ยขยับเข้ามาหาเรา อย่างพื้นที่ บริเวณดอยหัวม้านี่ก็เหมือนกัน เมื่อมีคำพูดเหล่านี้หลุดออกไปทางกองกำลังของว้าแดงเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกรงอกเกรงใจเขามองว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเขาก็เคลื่อนกำลังเข้ามา การเคลื่อนกำลังเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการของเขาเนี่ยนะครับที่ตรวจพบจริงๆแล้วก็มีรายงานข้อมูลทางการข่าวเนี่ยบอกว่าที่ดอยหัวม้าแล้วก็ ฐานหนองหลวง จากนั้นมีฐานแยกย่อยอีกจำนวนห้าฐานปฏิบัติการที่มันลุกบุกเข้ามา ในประเทศไทย ถามว่าข้อมูลนี้บุกเข้ามานานหรือยังนะครับบุกเข้ามานานมากนะครับเป็นสิบสี่ปีเลยทีเดียวนะครับอ้าวแล้วตอนนั้นทหารไทยทำอะไรอยู่ผมจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับทหารไทยในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยหากไม่มีคำสั่ง ระดับ แม่ทัพภาคเนี่ยปฏิบัติการอะไรไม่ได้เลย บางครั้งไปเจอว่าหมู่บ้านเนี้ย มันผลิตสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับถามว่ามีไหมมีถามพี่น้องอาสาสมัครทหารพรานของผมได้ซึ่งไปประจำการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับหมู่บ้านไหนที่มันผลิตมันมีเขาเรียกว่าพื้นที่ล่อแหลมในการที่จะผลิตหรือว่าปลูกฝิ่นปลูกพวกเนี้ย ทหารไทยชั้นผู้น้อยเนี่ยรู้หมดอาสาสมัครทหารพรานรู้หมดทหารกองประจำการเนี่ยรู้หมดตื่นเช้ามารับประทานข้าวปลาอาหารจากนั้นเดินทางขึ้นเขานะครับไปตามหมู่บ้านจากนั้นมีเหล้าทุ่งเหล้าเถื่อนก็กินกันไปเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้มันไม่ลอดไปจากสายตาของเหล่าทหารตัวเล็กตัวน้อยได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยพี่น้องถ้าไม่จริงไม่พูดนะครับ ทีนี้ประเด็นนะครับที่มันร้อนแรงขึ้นมาในโลกโซเชียลเนี่ยอยู่ๆทำไมมันจึงร้อนแรงขึ้นมา เพราะว่า มันเหมือนว่านะครับมีสื่อโซเชียลเนี่ย ตอนนี้เขากำลังค้นหา ว่าเป็นกลุ่มของว้าแดงหรือเป็นกลุ่มไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึก ได้นำข้อมูลตรงนี้มาโพสต์ในสื่อโซเชียล เมื่อมันมีการโพสต์ในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยข้อมูลมันกระจรมันกระจายไปตามเพจตามเฟซตามไลน์ตาม TikTok แล้วก็ YouTube ในโลกโซเชียลทุกแพลตฟอร์มหนังสือพิมพ์โทรทัศน์พวกนี้ก็หยิบประเด็นนี้มาพูดคุยจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ กองทัพเขาปกปกปิดอยู่แล้วพี่น้องแต่ มันดันมีข้อมูลนี้หลุดออกมามันก็เลยกลายเป็นประเด็นนี่คือเบื้องต้นว่ามันเป็นประเด็นข้อมูลข่าวขึ้นมาเพราะอะไรนะครับจากนั้นเมื่อมันเป็นปมเหตุขึ้นมามันมีประเด็นร้อนแรงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทางกองทัพภาคที่สามหน่วยทหารเนี่ยปกปิดไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วพี่น้องด้วยเหตุนี้นะครับ เมื่อเขารู้อยู่เต็มอกว่าฐานปฏิบัติการไม่ว่าจะฐาน ดอยหัวมะฐานหนองหลวงแล้วก็ฐานแยกย่อยอีกจำนวนห้าฐานเนี่ย นะครับมันอยู่ในเขตประเทศไทย แต่จริงๆก็คือ รู้แหละแต่มันไม่มีใครพูดถึงเพราะว่าพื้นที่แถบนี้มันเป็นพื้นที่ป่ามันเป็นพื้นที่ภูเขาที่สูงชันมาก ประชาชนคนอย่างเราเนี่ยเดินขึ้นไปเนี่ย ไม่ไม่ไม่ไหวพี่น้องนะครับอย่างดอยพระหงปกอย่างเงี้ยพี่น้องขึ้นไปสิสูงไหมดอยหรือว่าภูเขาในพื้นที่ทางภาคเหนือเนี่ยมันสูงมาก ด้วยเหตุนี้เมื่อมันประเด็นเป็นประเด็นข่าวขึ้นมา ทางหน่วยความมั่นคงทางทหารไทยเนี่ยเขาไปบอกทหารของว้าแดงบอกว่าเฮ้ย เออพวกเองรุกล้ำพื้นที่เข้ามาในเขตประเทศไทยมาตั้งฐานปฏิบัติการของฝ่ายไทยเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหาแล้วนะพวกเองต้องถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ประเทศไทยไป มันลักษณะนี้นะครับนี่คือการวิเคราะห์ข่าวจากนั้นนะครับเมื่อมันเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกของโซเชียลเนี่ยทางทหารของว้าแดงทำยังไงกูอยู่มาเป็นสิบสิบปีอยู่ๆมาไล่กูออกนอกประเทศอย่างเงี้ยจะทำยังไงทางว้าแดงเขาก็สวนกลับมาบอกว่าเฮ้ยพื้นที่บริเวณเนี้ยบริเวณ ดอยหัวม้าฐานหนองหลวงพวกเนี้ยมันเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ของว้าแดงเป็นพื้นที่ของเมียนมา คือไอ้เจ้าว้าแดงเนี่ยนะครับมันเป็นลูกน้องของ ทหารเมียนมา แล้วมันเป็นปรปักษ์กับทหารของไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึก ด้วยเหตุที่มันร้อนแรงขึ้นมาทหารไทยก็ไปบอกว่าให้ถอนกำลังถอยออกไปเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ก็เรียกว่าทัวร์ลงแน่แล้วก็ลงจริงๆด้วยพี่น้อง จากนั้นทางเขาเรียกว่ากลุ่มว้าแดงเนี่ยก็ทนไม่ได้ทนไม่ได้จะทำยังไงเพราะว่าถูกทหารไทยรัฐบาลไทยเลยเริ่มกดดันให้ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ ด้วยเหตุนี้นะครับในวันที่ สิบแปดหรือสิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับทาง ทหาร ระดับสูงของว้าแดงเนี่ยได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเข้ามาที่ไหนเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มันมีการพบปะมีการพูดคุยมีการเจรจากัน นะครับทางฝ่ายไทยเนี่ยบอกว่า ฐานปฏิบัติการดอยหัวม้าฐานหนองหลวงแล้วฐานแยกย่อยอีกจำนวนห้าฐานเนี่ย ที่ทางทหารของว้าแดงเข้ามายึดครองเนี่ยให้พวกท่านถอนกำลังทางทหารของพวกท่านเนี่ยออกจากพื้นที่ประเทศไทยไป เจ้าหน้าที่ ของว้าแดงว่ายังไงเจ้าหน้าที่ของว้าแดงก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เราอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วเออสมัยก่อนทำไมพวกท่านไม่ไล่อยู่วันดีคือดีทำไมพวกท่านมาไล่พวกเราอย่างหมูอย่างหมาประมาณเนี้ย คุยกันไปเจรจากันไปเจรจากันมานะครับแต่อาจจะไม่ได้ใช้ถ้อยคำรุนแรงเหมือนลุงนนท์แต่ว่าลุงนนท์เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าวิเคราะห์ข่าวจากนั้น ทหารของว้าแดงเนี่ยนะครับคือตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นนายทหารระดับสูง ของว้าแดงเนี่ยแต่ว่าการเจรจาการพูดคุยมันเป็นการพูดคุยเขาเรียกว่า ระดับเครือข่ายของชายแดนนะครับทางผู้นำของว้าแดงเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นถ้าทหารไทยไม่ให้อยู่เดี๋ยวจะขอนำคำพูดการเจรจาในครั้งนี้ไปบอกผู้นำระดับสูงของว้าแดง จะไปประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่งและจะให้คำตอบภายในสามสิบวันไว้อย่างนั้น ให้พี่น้องนับตั้งแต่วันที่สิบแปด สิบเก้าพฤศจิกายนก็คือจะครบกำหนดในวันที่ สิบแปดหรือสิบเก้าธันวาคมเนี่ยทางกองกำลังของว้าแดงเนี่ย จะต้องมาแจ้งฝ่ายไทยว่าสรุปแล้วจะถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ประเทศไทยหรือจะอยู่ อ่าถ้าถอนกำลังถอยออกจากประเทศไทยโอเค ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเราประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับก็เป็นอันว่ายุติแต่ ถ้าหาก กองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยไม่ยอมล่ะพี่น้อง ถ้าเขาไม่ยอมเนี่ย จะทำยังไง กองทัพภาคที่สาม กองทัพบกรัฐบาลไทยเนี่ยจะทำอย่างไร จะกล้าพอที่จะใช้กำลังทางทหารเนี่ยเข้าปฏิบัติการหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญแต่เรื่องนี้ข้อมูลพวกนี้นะครับกองทัพเนี่ยเขาก็พูดไม่หมดเพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปกปิดกันอยู่นะครับ หลังจากที่การเจรจาเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ผ่านพ้นไป ปรากฏว่า แทนที่กองกำลังของว้าแดงผู้นำระดับสูงของว้าแดงเนี่ย จะยุติปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็คือตั้งฐานปฏิบัติการ อย่างปกติคือไม่มีการเคลื่อนกำลังไม่มีการปรับกำลังแต่อย่างใด มันไม่ได้เป็นแบบนั้นพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีการเคลื่อนกำลังของ ทหารว้าแดงเนี่ยเข้าไปที่ฐานดอยหัวม้าเข้าไปที่ฐานหนองหลวงแล้วก็ฐานแยกย่อยมีการนำอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคอแปดหนึ่งคออ่าร้อยยี่สิบพวกเนี้ย พวกนี้มันเป็นอาวุธเบาๆพี่น้องอย่าคิดว่ามันเป็นอาวุธหนักมากนะมันปกตินะครับแต่ถ้ามันมีการเคลื่อนรถทงรถถังอะไรเข้าไปในพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มันใหญ่มากแต่ในพื้นที่แถบนั้นรถรถรถถังนี่มันเข้าไม่ถึงหรอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นป่าภูเขาสูงอย่างเก่งก็ใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามาหรือว่าปรสนะครับด้วยเหตุที่กองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยได้เพิ่มเติมกำลังคือเคลื่อนกำลังเข้าไปสนับสนุนในพื้นที่เนี่ยจำนวนมาก ทหารของฝ่ายไทยเนี่ยว่ายังไง ทหารของฝ่ายไทยเนี่ยนะครับก็อยู่ไม่ได้สิครับเออไฟลนก้นแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารในลักษณะนี้ก็ถูกรายงานไปที่กองทัพภาคที่สามท่านแม่ทัพภาคที่สามว่ายังไงอ่ะในเมื่อท่านแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยรับผิดชอบดูแลในพื้นที่กองทัพภาคที่สามพันกว่ากิโลเมตรเนี่ยนะครับก็จะเป็นต้องรายงานเข้าไปที่กองทัพบก จากนั้นนะครับก็มีการวางแผนว่าเราจะต้องเข้าไปสำรวจตรวจตาพื้นที่ตั้งฐานปืนใหญ่ในพื้นที่แถบนั้น เรื่องนี้จริงไหมเรื่องนี้มันก็ยังเป็นข้อมูลที่ปกปิดแต่ว่ามันจะปกปิดยังไงมันปกปิดไม่หมดพี่น้องเพราะว่าการเคลื่อนที่ทางทหารเนี่ยภาคประชาชนเขาก็เห็นโลกโซเชียลเขาก็เห็นอยู่นะครับถึงแม้ว่าทางทหารเนี่ยจะออกมาพูดว่าสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้มันยังปกติสุขจริงอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันปกติสุขแต่ ทหารในพื้นที่กองกำลังในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทหารราบทหารม้าซึ่งประจำการอยู่ในพื้นที่ อำเภอปางมะผ้าแล้วก็อำเภอปายเนี่ยเขาก็พบการเคลื่อนไหวนอกจากเคลื่อนกำลังเข้ามา มันไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้นมันมีการคุกคามพี่น้องถามว่าคุกคามยังไงมีการถ่ายภาพมีการสำรวจฐานที่ตั้ง ของทหารฝ่ายไทยเนี่ย หากไม่ได้คิดที่จะปฏิบัติการหรือต่อกรหรือต่อต้านทหารไทย เขาทำแบบนั้นทำไมหนึ่งถ่ายภาพสถานที่ตั้งของฐานปฏิบัติการว่าฐานที่หนึ่งอยู่ตรงไหนฐานที่สองอยู่ตรงไหนมีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรมีกำลังพลกี่นายอาวุธหนักคืออะไรตอนนี้ทางฝั่งฝั่งของ ว้าแดงเนี่ยเขารู้หมด ฝ่ายไทยรู้ไหมตอนนี้ฝ่ายไทยหน่วยความมั่นคงของเราก็แทรกซึมอยู่ข้างในเขาก็รู้หมดเหมือนกันว่าฐานปฏิบัติการของว้าแดงเนี่ยนะครับเออมันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับตามข้อมูลข่าวสารก็บอกว่าที่ดอยหัวม้าแล้วก็ฐานหนองหลวงแล้วก็มีฐานแยกย่อยซึ่งไม่มีชื่ออีกหลายฐาน พี่น้องเชื่อไหมว่ามันมีเฉพาะห้าฐานปฏิบัติการ ในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยนะครับ ผมไม่เชื่อพี่น้อง ถามว่าทำไมไม่เชื่อนะครับอันนี้เป็นเฉพาะฐานที่ถูกตรวจพบ ส่วนฐานที่ไม่ถูกตรวจพบจะมีอีกเท่าไหร่ ถามว่าการเคลื่อนที่ เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับในเบื้องต้นสมัยก่อนๆถามว่าไทยเนี่ยยอมไหมเขาไม่ยอมพี่น้อง แต่ว่าสมัยก่อนตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟัง พี่น้องจำได้ไหมบอกว่าเราเคยใช้ รัฐกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นกันชน พม่าจะเข้าโจมตีไทยเนี่ยต้องผ่านกะเหรี่ยง กองกำลังไม่ทราบฝ่ายหรือกองกำลังกลุ่มใดๆก็แล้วแต่จะเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีทหารของฝ่ายไทยเนี่ยมันจะต้องผ่าน รัฐกันชนหรือแนวกันชนกลุ่มนี้ ในสมัยก่อนผมไม่แน่ใจว่า รัฐบาลเนี่ยอาจจะใช้กองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยเป็นแนวกันชนหรือไม่ อันนี้ไม่ทราบแต่นี้เป็นการวิเคราะห์แล้วก็ถามให้พี่น้อง ได้ทราบ ซึ่งเรื่องนี้ถามว่าในพื้นที่ของว้าแดงเนี่ยมีไหม ผมว่าตอนนี้นะครับหน่วยข่าวความมั่นคงต่างๆที่เราไปฝังตัวแฝงกายอยู่กับกองกำลังต่างๆเนี่ยป่านนี้เขาต้องถอนกำลังถอยออกมาถามว่าเพราะอะไรเพราะเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง เออ ในกะเหรี่ยงมีหน่วยความมั่นคงไหมมีพี่น้องแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเอาเป็นว่าผมไม่พูดเยอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องปกปิดมันเป็นเรื่องที่ต้องรักษาชีวิต ให้กับพี่น้องหน่วยข่าวความมั่นคงเหล่านั้น นะครับทีนี้ทางทหารไทยเมื่อไปตรวจพบ นะครับพอตรวจพบแล้วก็แจ้ง เออแล้วมาตรวจพบที่หลังว่ามันมีการเคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่ ตอนนี้ถึงแม้ว่านะครับเมื่อคืนก็มีการแถลงข่าวโดยโฆษกกองทัพบกหรือยังไง บอกว่าให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอปายอำเภอปางมะผ้าแล้วก็ในพื้นที่ตำบลในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆให้ชีวิตอย่างปกติสุขไม่ได้มีอะไร ซึ่งเรื่องนี้ถามว่ามีอะไรไหมจริงๆแล้วตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมันเป็นเพียงข้อมูลทางงานข่าวว่ามีการตรวจพบการเคลื่อนไหวของกองกำลังทหารของว้าแดงมันเคลื่อนกำลังเข้ามาเพิ่มเติมอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันนำเข้ามาแล้ว แน่นอนชัดเจนเลยทหารไทยก็ต้อง เคลื่อนกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปในพื้นที่พี่น้องสังเกตให้ดีก็แล้วกันว่าจะมีขบวนรถจำนวนมากเนี่ยรถ จี เอ็ม ซี รถลำเลียงพลเอ่อรถทงรถถังเข้าไปในพื้นที่ไหมให้พี่น้องสังเกตให้ดีผมมั่นใจผมเชื่อใจว่าก่อนถึงวันที่สิบแปดธันวาคมเนี่ยนะครับ ทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่สามเนี่ยจะต้องเคลื่อนกำลังจำนวนมากเข้าไปในพื้นที่เพื่ออะไร เพื่อรองรับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าวันที่สิบแปดเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเขาจะฟังเราไหมจะถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ไหมหากเขาถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่เนี่ยปัญหาของพวกเขามีอะไรบ้าง คือจุดมุ่งหวังของว้าแดงนะครับตามที่พี่น้องได้ทราบว่าว้าแดงมาจากไหนว้าแดงก็คือเครือข่ายเดิมของเอ่อขุนสา สมัยก่อนเขาปราบขุนสาที่บ้านเทิดไทยบ้านร่วมใจในพื้นที่อำเภอแม่จันของจังหวัดเชียงรายตอนนั้นหมู่บ้านในพื้นที่ตอนนั้นนะครับคือเขาโจมตีข้างในตอนหลังก็ออกมาข้างนอกจากนั้นก็โจมตีเขาก็ขยับเข้าไปอีกตามที่พี่น้องได้รู้ใช่ไหมว่าชุดควบคุมและประสานงานโครงการห้าหนึ่งสี่หรือว่าหน่วยเชปเปอร์เนี่ยแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเขาไปทำลายโรงงานยาเสพติดของขุนสา ในพื้นที่อำเภอแม่จันนะครับแถวดอยสามทรงสามเส้าแถวบ้านร่วมใจนะครับแถวบ้านหินแตกแถวนั้นพี่น้องก็ทราบอยู่ คือการที่จะเข้าไปทำลายล้างและสังหารเครือข่ายได้ทุกคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับพวกนี้เขามีความรู้ในเมื่อเขาหลบหนีจากตรงนั้นได้เขาก็ขยับไปทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพราะว่าพื้นที่แถบนั้นมันเป็นพื้นที่การเคลื่อนไหวทางทหารเพราะมันเป็นพื้นที่ป่าเป็นภูเขาสูง อย่างพวกเราเข้าไปถึงไหมไม่ถึง ทหารไทยเข้าไปถึงในทุกจุดของบริเวณเขตแดนไทยไหม อันนี้ต้องบอกกันตรงๆและผมมั่นใจว่าพวกท่านก็เข้าไม่ถึง เพราะว่าอะไร เออเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ซึ่งยากลำบาก คือมันกันดารมากแล้วเป็นภูเขาแต่ละลูกเนี่ยมันไม่ใช่เนินเขาลูกเล็กๆเหมือนเขาใหญ่เหมือนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทับลานพวกนี้อันนี้หมูหมูพื้นที่ภูเขาเนี่ยมันต่ำแต่พื้นที่ทางภาคเหนือเนี่ย มันสูงมาก นะครับด้วยเหตุนี้นะครับด้วยเหตุที่กองกำลังของว้าแดงเนี่ยนะครับคือเขาเป็นกองกำลังที่ ทำในเรื่องของการผิดกฎหมายก็คือมีฝิ่นมีเฮโรอีนเข้ามาเกี่ยวข้องนี่แหละพี่น้องมันก็เลยกลายเป็นแหล่งผลประโยชน์ ทีนี้ด้วยเหตุที่ว่าว้าแดงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไปผูกมิตรเชื่อมความสัมพันธไมตรีกับ กองทัพพม่า กองทัพพม่าเหมือนว่าไว้วางใจว่าในพื้นที่รัฐฉานเนี่ย ให้ว้าแดงควบคุมดูแล ก้างชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งของทหารพม่าก็คือไทยใหญ่ ในเมื่อไทยใหญ่เป็นปรปักษ์กับ ทหารพม่ามันก็ต้องเป็นปรปักษ์กับ ทหารว้าแดง มันมีหลายครั้งหลายหนที่ทหารว้าแดงเนี่ยจะเคลื่อนกำลังเข้าไปโจมตีทหารของไทยใหญ่ซึ่งตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บนดอยไตแลง การที่ ว้าแดงเนี่ย จะเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีทางด้านหน้าซึ่งเป็นหน้าผาเป็นภูเขาสูงเนี่ยเขาเคลื่อนที่เดินทางขึ้นไปโจมตีทหารของไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึกเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้ พอขึ้นทางด้านหน้าไม่ได้ ว้าแดงเนี่ยมันหัวดีมันก็มาปักหลักอยู่ตามแนวเขตประเทศไทยความคาดหวังของพวกเขาอันนี้ผมอ่านเกมว่าจะต้องเคลื่อนกำลังอ้อมเข้ามาในประเทศไทยจากนั้นมาเคลื่อนกำลัง ขึ้นทางด้านหลังแต่บังเอิญ ตะเข็บชายแดนบริเวณนั้นมีทหารพลานมีทหารกองประจำการของกองทัพภาคที่สามเนี่ยเขาประจำการอยู่ในพื้นที่หลายฐานมากพี่น้องนะครับอันนี้เราจะไม่พูดเพราะว่ามันเป็นข้อมูลเขาเรียกว่าเชิงลึกเป็นความลับที่ไม่ควรเปิดเผยนะครับมีหลายฐานมากไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครทหารพรานของกรมทหารพรานที่สามสิบหกก็ประจำการอยู่ในพื้นที่แถบนั้นเหมือนกัน กองทัพภาคที่สาม ก็ส่งกำลังนักรบชุดลายพรางเนี่ยเข้าไปในพื้นที่เหมือนกันมีหลายฐานไอ้การที่กองกำลังว้าแดงที่มันบอกว่าหมูเนี่ยจะเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีทางด้านหลังเนี่ยมันก็เข้ามาไม่ได้พอเข้ามาไม่ได้เออเขาก็อยู่กับที่พอสั่งให้ถอนกำลังถอยออกไปเขาก็ไม่ถอนเพราะจุดมุ่งหวังเป้าหมายเนี่ยเขาจะโจมตีทหารของไทยใหญ่ ถามว่าเรื่องนี้ทางทหารรู้ไหมเขารู้หมดเขามีข้อมูลข่าวสารหมดพี่น้องแต่ว่าเขาก็รู้กันเฉพาะในพื้นที่กองทัพภาคที่สามแล้วก็กองทัพบกนะครับในพื้นที่ภาคสามเนี่ยนะครับมันก็จะมีเสนาธิการฝ่ายต่างๆนะครับร่วมวางพงวางแผนร่วมกับรองแม่ทัพกับแม่ทัพจากนั้นเขาจะมีเสทบห้าเสือทบใช่ไหมเขาก็จะไปประชุมหารือกัน เรื่องนี้ถือว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีข้อมูลข่าวสารว่ามันมีเสียงปืนดังแต่สถานการณ์เนี่ยทางกองทัพบกทางกองทัพที่สามเนี่ยบอกว่าไม่ตึงเครียดไม่ตึงเครียดไม่มีอะไรว่าอย่างนั้นซึ่งปกติมันก็ไม่ตึงเครียดมานานแล้วเพราะว่าข้อมูลข่าวเนี่ยมันไม่ดัง แต่ในเมื่อมันมีข้อมูลข่าวสารผุดขึ้นมาในโลกของโซเชียลมันก็ทำให้ข้อมูลนี้เนี่ยมันโด่งดังขึ้นมาเมื่อมันโด่งดังพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีความรักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์เนี่ยเขามีความหวงประเทศชาติบ้านเมืองหวงแผ่นดินไทยของเขาเนี่ยมันผิดไหมเออมันก็ไม่ผิดพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างนะครับปกปิดมากก็ไม่ดี นะครับอันนี้เออไม่ได้ว่าทหารไม่ได้ว่ารัฐบาลแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าปกปิดวันหนึ่งมันถูกเปิดเผยออกมามันก็จะแบบนี้เรื่องมันก็จะแดงขึ้นมา โดยเฉพาะเรื่องของรัฐกันชนเนี่ย เออพี่น้องหลายคนหลายท่านก็คงอาจจะเคยได้ยินบ้างว่ารัฐกันชนมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร นะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าการที่ทหารของว้าแดงเข้ามายึดเขตประเทศไทยเป็นที่พักพิงนะครับแล้วก็นอนฝันหวานทำมาหารับประทานมาปลูกฝิ่นปลูกเฮโรอีนทำมาค้าขายอย่าง สะดวกโยธินเนี่ยนะครับมันยังไง นะครับเหตุนี้ก็นำมาพูดมาคุยให้พี่น้องได้ฟังว่าเหตุมันมีแบบนี้แล้วในวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเนี่ยเรื่องมันจะจบไหม นะครับเรื่องนี้ยังไงมันจะต้องเป็นเรื่องที่โด่งดังในโลกโซเชียลอีก นานเหมือนกัน ถามว่ามีเฉพาะในพื้นที่เหล่านี้ไหมไม่ใช่ มันจะมีอีกหลายพื้นที่มันจะค่อยๆหลุดออกมาหลุดออกมาข้อมูลพวกนี้ ที่สำคัญนะครับรู้สึกสงสารก็คือสงสารทหารไทยที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนในป่าในพื้นที่ป่าภูเขาลึกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารราบทหารม้าหรืออาสาสมัครทหารพรานเนี่ยนะครับผมมีความสงสารมากเพราะว่าจะอยู่จะกินแต่ละวันแต่ละครั้งเนี่ยลำบากผม นะครับเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับก็ไปทำข่าวในพื้นที่จังหวัดเชียงรายปรากฏว่าในพื้นที่ จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายตามตะเข็บชายแดนเนี่ยมันมีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องอาสาสมัครทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยของผมนี่อยู่ถึงแม้ว่าค่ายปักธงชัยเนี่ยมันจะยุบแต่ก่อนยุบเนี่ยเขาจะถามว่า เออท่านจะลาออกหรือท่านจะไปต่อ ถ้าท่านไปต่อมันมีกองทัพภาคที่หนึ่งให้เลือกจะอยู่กรมสิบเอ็ด สิบสองหรือกรมสิบสามเออให้ท่านเลือกเอาถ้าอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ลาออกอ่ากองทัพภาคที่สองกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ่าแล้วก็ยี่สิบหกอยู่ไหมอ่าถ้าไม่อยู่ไปอยู่ภาคเหนือไหมกรมทหารพรานที่สามหนึ่ง สามสองอ่าสามสามอ่าสามห้า สามหกเอ่ออยู่ไหม พี่น้องของผมส่วนหนึ่งก็อยู่ในพื้นที่ตะเข็บชายแดนแถบนั้นนะครับที่มีการปะทะกันมีการยิงกันผมไปเรื่อยพี่น้องแถวนั้นเพราะฉะนั้นไปเห็นภาพไปเห็นความลำบากของพี่น้อง ทหารเราโดยเฉพาะอาสาสมัครทหารพรานเนี่ยนะครับ ฐานปฏิบัติการดอยกิ่วสไตล์เส้นทางจากอำเภอแม่จันจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอแม่อายตรงนั้นยังไม่ยากไม่ลำบากเท่าไหร่ขยับขึ้นไปทางขวามือนะครับขึ้นไปที่บ้านร่วมใจนะครับลงไปจากบ้านร่วมใจอยู่ซ้ายมืออยู่ในหุบเขาก็มีอีกฐานหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปถึงแม่ เขาเรียกว่า บ้านแม่สลองใช่ไหมเออนั่นน่ะนะครับลำบากมาก อาหารการกินเนี่ยก็มีรถเสบียงอาหารไปส่งก็จริงแต่ว่าเรื่องน้ำท่าเนี่ยต้องเดินลงจากภูเขาสูงไปเอาน้ำแต่น้ำสมัยนี้มันดื่มไม่ได้ผมก็ถามว่าเฮ้ยทำไมดื่มไม่ได้วะ เขาก็บอกว่ามันดื่มไม่ได้เพราะว่าสมัยเนี้ยมันเขาเรียกว่าชาวไร่ชาวสวนเนี่ยมันใช้สารพิษไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นองค์เป็นอ้อยเป็นมันสำปะหลังฟักทองฟักทองพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมันถูกพ่นยาเวลาฝนตกน้ำมันก็ช้าล้างจากนั้นมันก็ไหลลงไปสู่ลำธารหรือว่าลำห้วยอ่ะก็ถามว่าแล้วดื่มน้ำที่ไหน ก็ดื่มน้ำที่เขามาส่งอ้าวแล้วใครจ่ายพวกเขาต้องจ่ายกันเองนะพี่น้อง มันมีช่วงหนึ่งที่ผมขอเรียอะไรเงินบอกว่า พี่น้องท่านใดที่อยากจะสนับสนุนน้ำดื่มให้กับพี่น้องทหารชายแดนของเราตอนนั้นไม่มีใครที่จะสนับสนุนผมเลยพี่น้องไม่มีนะครับไม่มีสักบาทสักสลึงก็ไม่ได้พรรคพวกพี่น้องก็ถามผมมาว่าเฮ้ยได้ค่าน้ำดื่มบ้างไหมผมก็ต้องตอบเขาไปตรงๆว่าเฮ้ยมันไม่มีใครบริจาคเลยวะนะครับก็เลยถามว่าถ้ามันมีงบประมาณเนี่ยเอออยากได้น้ำดื่มทำยังไงเขาบอกว่าให้รถเนี่ย มันมาส่งจากพื้นราบให้ขึ้นไปส่งได้เลย นะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีงบประมาณเพราะฉะนั้นเงินเดือนพวกเขานี่ก็น้อยฐานพรานเนี่ยเงินเดือนน้อยพี่น้องนะครับเงินเดือนไม่เยอะนะครับก็อยู่ตามมีตามเกิดเออก็เคยไปเยี่ยมพวกเขาแล้วก็นำข้าวสารอาหารแห้งไปให้พวกเขาแล้วก็มีโอกาสได้พบปะได้ พูดคุยกับเขาอยู่นะครับ ก็ทักทายกับพี่น้องนะครับ ขณะนี้มีพี่น้องนะครับก็มาติดตามรับชมอยู่นะครับ หนึ่งพัน กว่าท่านพี่น้องถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้น ต้องขอขอบพระคุณนะครับอันนี้ขอบคุณจากใจของ อดีตอาสาสมัครทหารพรานตัวเล็กๆคนหนึ่งถามว่าทำไมต้องขอบคุณทำไมต้องขอบอกขอบใจเพราะว่านะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนี่ยนะครับผมมองเห็นชัดเจนว่าท่าน เป็นผู้ที่มีความรักชาติรักศาสนา รักพระมหากษัตริย์และพร้อมที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเรา